สำหรับสารคดี BNK48 Girls Don't Cry ที่ฉายในปี 2018 ก็บอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ไทยแนวสารคดีที่นำเสนอภาพไอดอลในมุมมองที่เรานั้นแทบไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ก็ต้องขอชื่นชมคุณเต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ที่เป็นผู้กำกับมหัศจรรย์มากนะฮะ สามารถนำ footage นับพันเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกันเป็นเรื่องราวและลื่นไหลไม่ขัดเขินนำบทพูดบทสัมภาษณ์ที่มีอยู่อย่างมากมายของแต่ละสมาชิกเนี่ยมาลำดับได้อย่างเป็นไปในทางเดียวกันครับ นั่นคือการแสดงที่ทำให้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นไอดอลนั้นมันยากลำบากและไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ที่สำคัญเนี่ยมันน่าติดตามตลอดเรื่องสำหรับผมนะฮะมันเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จมากและก็ไม่ค่อยได้เห็นในเมืองไทยมากนักนะครับและต่อให้คุณไม่ชอบ BNK48 คุณก็จะดูไปได้อย่างสนุกและออกไปทางรสจัดจ้านซะด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวของ BNK48 Girls Don't Cry จะสนุกสนานมากแค่ไหน วันนี้ทางช่อง Super Review Channel ของเราจะมาเล่าให้ฟังครับ หนังสารคดีก็มีหลายมิติ มีการตั้งคำถามถึงความเป็นตัวของตัวเองนะฮะ ที่มีการแข่งขันกัน ที่ไม่ใช่แข่งกับตัวเอง แต่แข่งกับคนอื่น ทั้งยังต้องมาแข่งกับกระแสในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ และการมีตัวตนในกระแสโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ มันคือการทำลายตัวตนที่มีอยู่อย่างชัดเจนที่สุด แต่ถ้าใครนะฮะอยากจะมีชื่อเสียงอยากโด่งดัง อยากอยู่ในวงนะฮะ หรืออยากอยู่ในตำแหน่งสำคัญของวง ก็ต้องยอมแลกมันครับ จากนั้นนะฮะเราก็ยังได้เห็นว่าความฝันของแต่ละคนในสมาชิกที่พบมาแบบเต็มเปี่ยมนะฮะมันก็จะค่อยๆหล่นหายไประหว่างทาง แสดงถึงการเตรียมใจยอมรับของความเป็นคู่ตรงกันข้ามครับคือความหวังควบคู่กับความสิ้นหวัง การมีกำลังใจควบคู่กับการหมดกำลังใจ ความท้อแท้ มีความสุข มีความเศร้า มีจุดหักเหทั้งด้านบวกและด้านลบ มีบทสรุปที่เปิดกว้างทางอารมณ์อย่างมากมายครับเราจะได้เห็นว่าสมาชิกของ BNK48 เนี่ยซ้อมหนักขนาดไหน บางคนที่ถูกคัดเลือกให้อยู่ใน MV หรือเพลงใหม่เนี่ยก็มีความสุขกับการซ้อมนะครับ แต่กับอีกหลายคนที่ไม่ถูกคัดเลือกเนี่ยต้องถูกพามานั่งดูการซ้อมของสมาชิกที่อยู่ในวงครับ ดังนั้นนะฮะเราจึงเห็นได้ว่ามันมีคนเห็นแล้วก็อยากมีกำลังใจในการที่จะเป็นอย่างนั้นบ้าง แต่หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าท้อใจจนเชื่อว่าบางคนนั้นอยากจะกลับบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับแต่จุดสังเกตเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองจากการชมภาพยนตร์นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสมาชิกแต่ละคนนั้นอาจจะไม่ได้คิดแบบที่ผมคิดก็ได้นะครับ หนังก็สามารถเรียบเรียงลำดับตั้งแต่การคัดตัวไล่ไปทีละซิงเกิลตัดสลับกับการพูดของแต่ละสมาชิกแสดงความรู้สึกผ่านช่วงเวลาผ่านเหตุการณ์ต่างๆแล้วเราเนี่ยนะฮะก็จะลงลึกไปกับสมาชิกทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆผ่านทางสารคดีครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าคำพูดและแนวคิดของสมาชิกหลายคนนะฮะมีมุมมองที่น่าสนใจอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับและก็ไม่น่าเชื่อว่าน้ำตาของแต่ละสมาชิกเนี่ยมันมีพลังมหาศาลมากๆและส่งเสริมให้กับหนังสารคดีเรื่องนี้จนกลายเป็นสารคดีที่มีพลังภายในอย่างดีด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงค้างอยู่ในใจหลังจากดูสารคดีจบลงแล้วนะฮะก็คงต้องแอบย้อนกลับไปถามทางบริษัทว่าเพราะเหตุใดถึงต้องมีการคัดเลือกคนเข้ามาอยู่ใน BNK48 มากมายขนาดนั้นนะฮะแถมยังมีหลายรุ่นซะด้วยทั้งๆที่สมาชิกรุ่นหนึ่งหลายคนเนี่ยยังไม่ถูกเลือกเข้ามาใช้งานเลยด้วยซ้ำภาพรวมของสารคดีเนี่ยมีความผิดคาดมากๆนะฮะซึ่งก่อนดูเนี่ยผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองมากๆว่ามันน่าดูไหมและแค่เอาบทพูดมาเรียงๆกันเนี่ยนะฮะมันจะมีความน่าสนใจตรงไหนแต่พอดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเลยนะครับหนังเนี่ยมันมีพลังอย่างไม่น่าเชื่ออีกทั้งมันยังมีเวทมนต์ที่ทำให้เราเนี่ยต้องหันไปชอบสมาชิกในวงบางคนที่ไม่เคยชอบมันทำให้เราเอาใจช่วยสมาชิกบางคนทั้งๆที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จักเขาเลยครับและหลายครั้งหลายฉากหลายบทพูดนะฮะกลับทำให้เราเนี่ยไม่ชอบสมาชิกบางคนที่เราเคยชอบมาก่อนด้วยส่วนตัวก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ะมั่นใจเกินไปครับแต่ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวแฟนคลับของเขามาถล่มผมไม่คุ้มกันเลยครับ สำหรับวง BNK48 นะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2560 ครับพร้อมกับซิงเกิลแรกในชื่ออยากจะได้พบเธอแต่เพลงที่โด่งดังที่สุดก็คือเพลงคุกกี้เสี่ยงทายครับที่หลายคนนะฮะเอาไปเปิดทั้งบ้านทั้งเมืองก็นับว่าเป็นวงดนตรีที่ปลุกกระแสเพลงไทยอันซบเซาในช่วงปีนั้นได้อย่างดีทีเดียวนะครับสมาชิกของวงนั้นมีจำนวนไม่น้อยเนื่องจากมีการเปิดรับสมาชิกใหม่และมีการจบการศึกษาหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับและสมาชิกรวมถึงอดีตสมาชิกหลายคนนั้นยังคงมีผลงานเพลงต่อไปเป็นนักแสดงนะฮะมีการแสดงทั้งซีรีส์และภาพยนตร์และก็ภาพยนตร์โฆษณาหลายตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าโรงเรียนที่ชื่อว่า BNK48 เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพสามารถผลิตบุคลากรทางวงการบันเทิงออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับและเนี่ยก็คงจะเป็นการตอบที่ว่าเพราะเหตุใดการซ้อมอย่างหนักการทุ่มเทอดทนแรงกายแรงใจของเหล่าสมาชิกที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลอะไรแต่สุดท้ายแล้วนะฮะทั้งหมดทั้งมวลมันก็ย้อนกลับไปหาตัวสมาชิกของวงและพัฒนาให้เป็นคนที่มีคุณภาพทางวงการบันเทิงไทยนั่นเองแหละนะครับ สำหรับผมนะฮะมองว่าหากใครได้ดูสารคดีเรื่องนี้จากคนที่ไม่เคยชอบ BNK48 ก็น่าจะชอบมากขึ้นชอบตรงความทุ่มเทของสมาชิกนั่นแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งในความมหัศจรรย์ของหนังสารคดีที่คนดูจะได้สัมผัสอย่างเต็มๆจาก BNK48 Girls Don't Cry ครับ และเนื่องจากเป็นการนำเสนอทางสารคดีนะครับดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอสงวนสิทธิ์การให้คะแนนความชอบมาณที่นี้ครับหากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ